ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเรียนออนไลน์ผ่านทาง YouTube กับกรแล้วนะครับ ก็ด้วยเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับโรคระบาดโควิด -19 นะครับค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ทำการเรียนโดยผ่านสื่อออนไลน์ทาง YouTube นะครับ ช่วงนี้เราก็เรียนด้วยกันแบบนี้ไปก่อนนะครับ ขอให้เรียนป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ตามที่นโยบายรัฐบาลได้แจ้งมานะครับ ก็วันนี้จะเป็นเรื่องความขัดแย้งในงานศิลปะนะครับ ซึ่งเราได้เรียนเนื้อหาไปบ้างแล้วนะครับ ความขัดแย้งในงานศิลปะเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ประกอบอยู่ในการจัดองค์ประกอบศิลป์ก็คือ จะมีความเป็นเอกภาพ ความสมดุล จุดเด่น ความกลมกลืน และสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของความขัดแย้งในงานศิลปะนะครับ ซึ่งความขัดแย้งก็จะทำให้ผลงานศิลปะนั้นนะครับ มีความน่าสนใจนะครับ มีความน่าดึงดูด แล้วก็ทำให้มีคุณค่าในงานศิลปะมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราไปทบทวนความรู้ก่อนจะปฏิบัติชิ้นงานจริงกันนะครับว่า จะมีอะไรบ้าง ในเรื่องของความขัดแย้งในงานศิลปะนะครับ
ครับ ต่อไปเรามาดู ความหมายของความขัดแย้งนะครับ ความขัดแย้งหมายถึงการนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบศิลป์ให้เกิดการตัดกันหรือขัดแย้งกัน เพื่อลดความกลมกลืนลงบ้าง เพราะความกลมกลืนที่มากเกินไปอาจดูจืดซีดน่าเบื่อหน่าย ความขัดแย้งที่พอเหมาะจะช่วยให้งานดูมีชีวิตชีวา น่าสนใจ น่าตื่นเต้น ความขัดแย้งในงานศิลปะ ควรจัดองค์ประกอบศิลป์ให้มีสัดส่วนขัดแย้งกันบ้าง ประมาณ 10-20% ก็จะช่วยให้งานศิลป์นั้นเกิดคุณค่าและความงามขึ้น ต่อไปนะครับนักเรียนดูภาพประกอบด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นภาพลายเส้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องความขัดแย้งด้วยเส้น ความขัดแย้งด้วยเส้นเป็นการนำเส้นที่มีลักษณะต่างกันมาสร้างความขัดแย้งในงานศิลปะ วิธีใช้ความขัดแย้งคือ ลดปริมาณเส้นชนิดใดชนิดหนึ่งลงประมาณ 20% และอาจใช้ทัศนธาตุทางศิลปะอื่นๆเข้าช่วยเพื่อความสวยงามนะครับ ต่อมานะครับ ความขัดแย้งด้วยรูปร่างรูปทรง เป็นการนำรูปร่างรูปทรง ที่มีลักษณะไม่เหมือนกัน หรือลักษณะไม่ใกล้เคียงกัน มาจัดรวมกัน เช่น การนำรูปร่างรูปทรง ที่เป็นเหลี่ยมกับรูปร่างรูปทรงที่โค้งมนมาจัดองค์ประกอบศิลป์ร่วมกัน จะเกิดความขัดแย้ง แต่การขัดแย้งมากเกินไป จะดูไม่สวยงาม การแก้ไขให้ความขัดแย้งน้อยลง แก้ด้วยการทำให้รูปร่างรูปทรงนั้นมีลักษณะใกล้เคียงกัน ครับ ต่อมาเป็นความขัดแย้งด้วยขนาดนะครับ เป็นการใช้ขนาดของรูปร่างรูปทรงที่มีขนาดใหญ่และขนาดเล็กแตกต่างกัน มาจัดองค์ประกอบศิลป์ร่วมกันจะทำให้เกิดความขัดแย้ง การแก้ไขจะต้องแก้ด้วยการเพิ่มขนาดให้ใกล้เคียงกันนะครับ นี่คือความขัดแย้งด้วยขนาดนะครับ ครับและความขัดแย้งอันต่อมานะครับก็คือความขัดแย้งด้วยสี เป็นการนำสีตรงข้ามกัน หรือสีตัดกันมาใช้ร่วมกัน ระหว่างสีเหลืองกับสีม่วง การแก้ไขจะต้องลดปริมาณสีใดสีหนึ่ง ให้เหลือปริมาณ 20% ของพื้นที่ทั้งหมด หรือใช้สีขาว สีดำ ตัดคั่นระหว่างสีทั้งสอง และอาจใช้วิธีลดความเข้มของสีใดสีหนึ่ง ลงด้วยสีขาว สีดำ สีเทา สีตรงข้าม เป็นต้นนะครับ ครับนักเรียน หลังจากที่เราได้ รู้จักความขัดแย้งทั้ง 4 รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขัดแย้งด้วยเส้น ขัดแย้งด้วยรูปร่างรูปทรง ขัดแย้งด้วยขนาด แล้วก็ขัดแย้งด้วยสี อุปกรณ์ก็มีวิดีโอการสร้างงานนะครับ เรื่องความขัดแย้งนะครับ โดยใช้สีอีกตัวอย่างหนึ่งมาให้นักเรียนดูนะครับ ครับการสาธิตครั้งนี้นะครับก็เป็นการสาธิตการวาดภาพ ระบายสีโดยครูกร จะสาธิตการวาดภาพระบายสีเรื่องความขัดแย้งด้วยสีนะครับ โดยครูกรจะให้หุ่นหลักก็คือตัวแอปเปิลนะครับ ส่วนมากเป็นแอปเปิลสีแดง แล้วก็มีแอปเปิลอีกหนึ่งลูกที่มีลักษณะสีแตกต่างกันกับเพื่อน คือจะมีลักษณะเป็น ลูกสีเขียวนะครับ ก็จะเกิดความขัดแย้งด้วยสีเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านหลังครูกรก็ใช้เป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีส่วนมากก็คือสีโทนร้อนนะครับ หรือสีออกแดงส้มนะครับ ก็จะได้ภาพ ความขัดแย้งด้วยสีมานะครับ ครับนักเรียนก็ ก่อนที่นักเรียนจะวาดภาพนะครับก่อนก็ลืมบอกนักเรียนไปนะครับ ก็คือ เราก็ทำการ ตีกรอบให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ เว้นช่องด้านล่างไว้นะครับ ไว้เขียนชื่อชั้นเลขที่ชื่อภาพ แล้วก็ความขัดแย้งโดยอะไร ก็หมายความว่าภาพนี้ขัดแย้งด้วยสี ขัดแย้งด้วย รูปร่างรูปทรง หรือขัดแย้งด้วยขนาดนะครับ แล้วเราก็เขียนลงไป เช่น ชื่อ Wacharagorn Worasit ชั้นป .4/4 เลขที่ 28 ชื่อภาพว่า ภาพ แอปเปิลนะครับ ในตะกร้าก็ได้นะครับ ส่วนความขัดแย้งโดยอะไรนะครับอันนี้เรา ใช้ความขัดแย้งโดย สีนะครับ ครับถ้านักเรียนทำงานเสร็จตามขั้นตอนที่ครูกรแนะนำแล้วก็ถือว่าเป็นการทำงานที่สมบูรณ์แล้วนะครับ
ครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ ดูวิดีโอทั้งเนื้อหาในหนังสือ แล้วก็ตัวอย่าง วิดีโอที่ครูกรได้สาธิตวิธีการทำความขัดแย้งในงานศิลปะนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะเอาไปต่อยอดนะทำเป็นงานศิลปะของตัวเองตามจินตนาการได้นะครับ นักเรียนอาจจะทำงานชิ้นนี้โดยใช้ความขัดแย้งรูปแบบอื่นที่ไม่เหมือนกับครูกรยกตัวอย่างมา เช่นครูกรสาธิตการ ขัดแย้งด้วยสี เราอาจจะขัดแย้งด้วย รูปร่างรูปทรงตามเนื้อหาที่เราได้เรียนมานะครับ ก็ขอให้เรียนทำออกมา อย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนวิชาศิลปะนะครับ ทั้งนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และปีที่ 6 ครับ แล้ว เจอกันใหม่ นะครับใน วิดีโอถัดไปนะครับ